สบายดีพี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เราได้มีโอกาสมา เมืองหยังเกาะนี่เมืองตลาดแล้วเนาะ
เออตลาดเขื่อน
เมืองตลาดสาวครู
เขื่อนน้ำงื่ม
สาวครูสิพาไปเบิ่งเขื่อนน้ำงึมเขื่อนน้ำงึมอันนี้แม่นทางไป <laughs> เป็นครั้งทำอิฐที่ว่าได้ขึ้นมาทางแบบว่า ทางแบบในในสันภูแม่นบ่บ่แม่นในสันภูในแคมหน่วยภูเนาะ ป๊าดโธ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง มาลุ้น มาลุ้นแบบอู้ย งามมาเลย มาลุ้นเส้นทาง
เฮ้ยสวยอ่ะ
น้ำงามงามอื้องามมะลิน้ำส่ำน้ำทะเล
อืม
แต่อันนี้เราเอิ้นว่าเขื่อนไฟฟ้าอันนี้ค่ะ อือ แต่บ่รู้ว่า สิมีโอกาสได้ ล่องแพหรือบ่อันนี้มาเบิ่งภาพบรรยากาศแคมทาง ทางไป ตื่นตาตื่นใจ <laughs> โอ้ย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  โอ้โห เลียบตามมันแคมแม่น้ำแคมภู คันแนมสิอยู่ฝั่งไทยก็คล้ายๆคืออั่น เราไปแคมทะเล แคมทะเล จุดชมวิว อ่าเอาโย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  <laughs> จิกไว้ก่อน
ที่มีเรือให้ล่อง
อื้อหือ ถ้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศ
ช่วงนี้มันฝนบ่ตกแล้วมันน้ำมันจะเป็นสีเขียว
เขียว
อืม
อืม
เขาห้องทะเลลาวตัวเนี้ยอ๋อ
ก็คือได้แหละเนาะคือทะเลลาวแฮงคือทะเลแต่ว่าบ้านเราบ่มีทะเล
อ่า
<laughs> ก็ทะเลชัดๆแหละแนมเบิ่งกว้างๆใหญ่ๆโอ๊ย ทำอิฐข้อยคิดว่ามันบ่กว้างปานนี้ข้อยคิดว่ามันแคบๆหั้นเดะ บัดมาเบิ่งแล้วป๊าดโธ่
ก็เลยว่าจีให้อันให้เจ้าพะ ให้เจ้ามาบึ้งนี้ก่อนนะนะเพราะมุงนี้มันงามเพราะคนนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามากะเจ้าจะมาส่งตรงนี้แหละ
อ๋อ อืม
มาส่งบ่อนนี้ งามแล้วก็มานั่งกินข้าวนี่ขี่เรือล่องเรือจังสิไปล่อกินข้าวไปน้ำอะนะ บางคนแต่อันนี้บึงก้อนว่าเพิ่นจีท่องเพิ่นจีขี่เรือบ่นี่
อืม ถ้าเราขี่เรือประมาณ จักชั่วโมง
ชั่วโมงห้าแสน
เบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง ทะเลลาว ป๊าดโธ่ สาวๆ แนมมาหากล้อง <laughs> สิพาไปเลาะ ล่องล่องเรือ ชั่วโมงละ
น้ำหน่อยนะ
ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนก็มีพี่น้องเอ้ย น้ำงามอีหลีเป็นสีฟ้าสีทะเล สีทะเลว่ะ
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวสีฟ้า พี่น้อง นอกจากเพิ่นจะมีเรือแล้วเพิ่นก็ยังมี เครื่องหัตถกรรมนี่ มีร้านมีร้านขายของฝากของต้อน แล้วก็มีรถรับส่ง โอ้ วัยรุ่น โอ้ยงามเลยเนาะ
ยังก่อน
อ่า อืมติบข้าว เป็นตาแพงอีหลีเตี้ย เครื่องหัตถกรรมจักสาน นี่กระเป๋าพี่น้อง งามงาม
หลวงพระบาง
วิวนี่ สวยอลังการงานสร้างนักท่องเที่ยวก็
อ่ะโป้งไว้นี่แม่นบ่
เติมพลังพี่น้องเติมพลังก่อนเด้อ ก่อนสิมีแรงย่าง ไปพี่น้อง เราสิไปเลาะพาพี่น้องเลาะเบิ่ง ภาพบรรยากาศแบบ แบบ <coughs> เป็นธรรม บ่แม่นทะเลแต่คล้ายคือทะเลแรง ผู้นำหน้าพาทาง เนื่องจากว่าเราบ่แม่นคนท้องถิ่นเนาะ อาศัยไผเพิ่งซุเพิ่น นี่เครื่องหัตถกรรมงามอีหลี อื้อหืองามบ่ ทางย่างก็มี ทางย่าง แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้หั้นคนหลายหรือคนน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เคยมาน่าจะไหน
หาก็เคยมา น่าจะคนน้อยน่าจะช่วงแลงๆคนจะหลายเพราะว่า ช่วงประมาณสามโมงสี่โมงบ่จ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็มาฟ้าวเนาะ อุ๊ย <laughs> อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเด้อไผสิมา ไผสิมาเที่ยวลาว อันนี้อยู่ ท่าลาด
ตลาด
เวียงจันทน์บ่แม่นนครหลวง เขื่อนน้ำงื่มหนึ่ง เขื่อนน้ำงื่มเขื่อนน้ำงื่ม หลายคนสงสัยว่า อันนี้มันเป็น เป็นน้ำจืดเนาะหลายๆคนสงสัยก็คือว่าเอาหั้นแหละ ว่าอยู่ หลายๆคนก็ให้ขนานนามตัวนี้แหละมีเจ็ตสกีพร้อม ว่า อยู่ลาวบ่มีทะเล นี่แหละขนานนามของทะเลลาว อ้ายสีฟ้าคักอีหลีเด้อพี่น้อง พวกเราก็เดินทางมาฮอด <laughs> จักสิเอิ้นว่าหยังอันนี้ สาวๆ หนุ่มๆสาวๆ โอ้ยเอ้ย หม้องนั่งเล่น เป็นวงมนวงกลม
ใช่แหละยังบ่ได้ลงไปสัมผัสเลย
อืม ป๊าดจิโธ่เขาเจ้าออกแล้วพี่น้อง เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารนี่ ป๊าวิวงามอีหลี สมคำล่ำลือ สมคำล่ำลือ อื้อหือ อืม ลำนั้นก็ออกไป อยู่ในเรือจะมีร้านอาหาร เราก็สั่ง เราก็สามารถกินอาหารในเรือ สามารถล่องเรือ ชั่วโมงหนึ่งห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนก็มี อ่า สาวๆก็มาถ่ายรูปคือเก่า บ่มีหยังหลายม่วนนี่ ต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก โอ้ นี่พี่น้อง เก็บภาพช็อตเด็ด นี่นี่ช่างกล้องก็บ่ธรรมดาเดะนี่ เพื่อสิเป็นตากล้องได้ โอ้ ทางนั้นก็ อุ้ย เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เมื่อมือกล้องบ่มี เมื่อมือกล้องคาแต่รูป โอ้ โอ้ย งามแท้งามว่าพี่น้อง
โอ้ยแชร์กันเหรอเนาะมีแล้ว
อะ เอาแบบ เอาแบบว่าอัน
มื้ออื่นก็เมื่อละ
โอ้โฮ นี่ เอฟ ซี ขนเบียร์
ได้แล้วบ่ถ่ายแน่ อ๋อ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องนั้นก็งาม
เร็วๆเร็วๆเฮ้ย